สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ทีมงานช.กรเดชต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจให้เราได้บริการ และร่วมเดินทางไปกับเรา ทีมงานช.กรเดชทัวร์ค่ะ ก่อนที่รถบัสคันนี้จะเลื่อนออกไปนะคะ เรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ต่างๆ ภายในรถกันก่อนค่ะ
รถบัสคันนี้ชื่อบัสเดอะธอร์ paint ลายเดอะธอร์ค่ะ เป็นรถสองชั้นนะคะ ขับเคลื่อนด้วย แปด ล้อ มีความสูงนะคะ สี่เมตรสามสิบเซนติเมตรค่ะ รถบัสคันนี้นะคะ เป็นระบบถุงลมค่ะ ใช้น้ำมันในการขับเคลื่อนนะคะ บริษัทของเรานะคะ จะใช้ยางหน้าอยู่ สอง ยี่ห้อค่ะ คือ Bridgestone และ Michelin นะคะ ส่วนรถบัสคันนี้นะคะ จะใช้ยางใหม่ ไม่ใช่ยางถอดหรือยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นยี่ห้อ มิชลินนะคะ ยางหลังของเรานะคะ ก็เป็นยางใหม่เช่นเดียวกันค่ะ ยางหลังของรถบัสคันนี้นะคะ จะใช้ยี่ห้อ Maxxis ค่ะ บัสเดอะธอร์คันนี้นะคะ มีประตูฉุกเฉินภายในทั้งหมด ห้า ทางค่ะ อยู่ตรงไหนบ้างเรามาดูกันค่ะ จุดแรกนะคะ จะอยู่ข้างเบาะคนขับค่ะ วิธีการเปิดนะคะ ให้ลูกค้าค่ะดันลูกบิดลง ผลักประตูออกและสามารถออกทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ จุดที่สองนะคะ จะอยู่ตรงบันไดทางขึ้นลงค่ะ วิธีการเปิดนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ดันลูกดันวาล์วลงค่ะ แล้วก็รอจนสิ้นเสียงลมนะคะ ประตูจะตกค่ะ เมื่อประตูตกแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถดันประตูออกไป และสามารถออกทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ วิธีการใช้ประตูที่สามนะคะ ให้ลูกค้านะคะ เปิดกล่องสีแดงค่ะ ดันลูกบิดขึ้นนะคะ ผลักประตูออกค่ะ และสามารถออกทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ที่สี่นะคะ จะอยู่ในห้อง วี ไอ พี ค่ะ วิธีการใช้นะคะ ให้ลูกค้าดันลูกบิดขึ้นค่ะ ผลักประตูออกนะคะ และสามารถหนีออกทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ บานที่ห้านะคะ จะเป็นบันไดทางขึ้นลงตรงกลางค่ะ วิธีการใช้วาล์วนะคะ ให้ลูกค้าดันวาล์วขึ้นค่ะ รอจนสิ้นเสียงลมนะคะ ประตูก็จะตกค่ะ เมื่อประตูตกแล้วนะคะ ให้ลูกค้าผลักประตูออกไปค่ะ และสามารถหนีออกทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ วิธีการใช้วาล์วประตูฉุกเฉินจากภายนอกนะคะ ให้ลูกค้าเปิดฝาขึ้นค่ะ หมุนวาล์วทวนเข็มนาฬิกานะคะ รอสักครู่จนสิ้นเสียงลมค่ะ ประตูก็จะตกนะคะ ลูกค้าสามารถใช้มือดึงประตูออกได้เลยค่ะ รถบัสคันนี้จะมีประตูทางออกฉุกเฉินทั้งหมดสองบานนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการเปิดประตูบานกลางค่ะ ให้ลูกค้านะคะ เปิดฝาขึ้นค่ะ หมุนวาล์วทวนเข็มนาฬิกา รอจนสิ้นเสียงลมนะคะ ประตูก็จะตกค่ะ ลูกค้าสามารถใช้มือดึงประตูออกได้เลยค่ะ บัสเดอะธอร์ของเรานะคะ จะมีการติดตั้งเข็มขัดนิรภัยไว้ทุกเบาะเลยค่ะ วิธีการใช้ใช้ยังไงนั้นมาดูกันค่ะ ก่อนอื่นให้ลูกค้าปลดเข็มขัดโดยการกดปุ่มสีแดงนะคะ ให้ลูกค้านั่งลงค่ะ คาดเข็มขัดผ่านเอวนะคะ ล็อกเข็มขัดและดึงสายให้พอดีตัวค่ะ วิธีการปลดเข็มขัดออกนะคะ ให้ลูกค้ากดที่ปุ่มสีแดงค่ะ เข็มขัดก็จะเด้งออกนะคะ และสามารถลุกออกได้เลยค่ะ และขอได้โปรดให้คุณลูกค้าทุกท่าน รัดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านก่อนที่รถจะเคลื่อนออกไปค่ะ บัสเดอะธอร์ของเราจะติดค้อนทุบกระจกไว้ทุกมุมกระจกเลยนะคะ รถบัสคันนี้นะคะ จะมีทางออกฉุกเฉินทั้งหมดสี่ทางค่ะ ชั้นบนนะคะจะอยู่ทางซ้ายมือ และทางขวามือค่ะ กระจกตัวนี้นะคะจะเป็นกระจก temper ค่ะ เมื่อกระจกตัวนี้แตกออกเป็นเม็ดข้าวโพดนะคะ จะไม่บาดเนื้อตัวค่ะ วิธีการใช้ค้อนทุบกระจกนะคะ ให้ลูกค้าดึงค้อนออกมาค่ะ เคาะไปที่มุมทุกมุม ของกระจกนะคะ และตรงกลาง กระจกก็จะแตกออกค่ะ และลูกค้าก็สามารถหนีออกทางช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ขณะนี้เราอยู่ในห้อง วี ไอ พี นะคะ ภายในห้อง วี ไอ พี ของเราก็มีกระจก temper หรือทางออกฉุกเฉินทั้งหมดสองทางเหมือนกันค่ะ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ และด้านขวามือค่ะ วิธีการเคาะนะคะ ก็จะเหมือนกับกระจก temper ที่อยู่ด้านบนเลยค่ะ บัสเดอะธอร์ของเรานะคะ จะมีการติดตั้งถังดับเพลิงทั้งหมด ห้า จุดค่ะ จุดที่หนึ่งนะคะ จะอยู่ข้างเบาะคนขับค่ะ จุดที่สองนะคะ จะอยู่ตรงบันไดทางขึ้นด้านหน้าตัวรถค่ะ จุดที่สามนะคะ จะอยู่ใต้ทีวีด้านหน้าของตัวรถค่ะ จุดที่สี่นะคะ จะอยู่ท้ายรถข้างประตูฉุกเฉินค่ะ จุดที่ห้านะคะ จะอยู่ด้านล่างข้างกับประตูกลางค่ะ บริษัทของเรามีเจ้าหน้าที่ ที เอส เอ็ม ซึ่งเป็นบุคลากรในการจัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่ง หนึ่งในนั้นคือนายโรจนินสินประสิทธิ์กุลค่ะ โดยมีหน้าที่จัดการด้านความปลอดภัย และตรวจความพร้อมของรถก่อนออกเดินทางทุกครั้งค่ะ และทางบริษัทของเรานะคะ มีการอบรมพนักงานอยู่สม่ำเสมอ เรื่องความปลอดภัยและการใช้ถังดับเพลิง กรณีมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นค่ะ เรามาดูการสาธิตวิธีใช้ถังดับเพลิงจากเจ้าหน้าที่ ที เอส เอ็ม กันค่ะ
ต่อไปจะเป็นการใช้ถังดับเพลิงนะครับ บริษัทของเรานะครับจะมีการตรวจสอบถังดับเพลิงอยู่ตลอดเวลา อันดับแรกเลยครับ เราจะมาดูที่เก วัดนะครับ เข็มจะชี้ตัวสีเขียวก็คือถังดับเพลิงใช้งานได้ปกติมีจำนวนเชื้อเพลิงเต็ม สองนะครับ บริษัทของเราจะมีการเขย่าถังดับเพลิง ตลอดทุกๆเจ็ดวันนะครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบว่าถังดับเพลิงใช้งานได้ปกติ ก่อนที่เราจะออกเดินทางนะครับ และต่อมาการใช้ถังดับเพลิงนะครับ ดึงปลดกดสายนะครับ อันดับแรกเลยก็คือดึงนะครับ ดึงสายขึ้นมานะครับ แล้วก็ปลดนะครับ ปลดสลักตัวนี้นะครับ ปลดดึงนี่ออกมาเลยให้ให้หลุดนะครับ แล้วก็กด กดตัวนี้นะครับ แล้วก็สายใส่สายนะครับสาย นะครับ จำขึ้นต้นง่ายๆเลยครับ ดึงปลดกดสาย
บริษัทของเรามีการอบรมพนักงานทุกคนเรื่องเครื่องยนต์ หากมีเครื่องยนต์ขัดข้อง พนักงานของเราสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าขณะเดินทางได้ค่ะ บริษัทของเรานะคะจะมีเจ้าหน้าที่ ที เอส เอ็ม และช่างชำนาญการ คอยตรวจเช็คสภาพของยางรถก่อนออกเดินทางทุกครั้งค่ะ ลูกค้าจึงไว้วางใจและมั่นใจเรื่องความปลอดภัย เดินทางไปกับเราปลอดภัยทุกเส้นทางเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปเรา ถ้าหากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Yo no te he dicho aún, yo no te he dicho aún. Ya no hay versos para ti, sin razones que seguir.